เฉพาะวันนี้วันเดียวมีคนมาที่นี่ทั้งหมด
22,300 คน
HIGHLIGHT เด็ดของวัดที่กลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของนครนายกคือถ้ำพญานาคสุดยิ่งใหญ่ถ้ำรัตนามณีมหาบาดาล โดยภายในถ้ำแห่งนี้จะมีการจำลองเมืองบาดาลที่มีประติมากรรมพญานาคลวดลายอ่อนช้อยสวยงาม บวกกับการจัดไฟสีสันต่างๆ ทำให้ภายในถ้ำดูมีมิติ มีชีวิตชีวาน่าสนใจ ชวนให้อดนึกไม่ได้ว่าได้หลุดเข้ามาในเมืองบาดาลจริงๆ ซึ่งประวัติการสร้างนั้นเกิดจากพระครูปิยรัตนานุกุลหรือหลวงพี่ต่อที่ได้นิมิตเห็นพญานาค จึงนำไปสู่เรื่องราวปาฏิหาริย์อีกมากมาย จนกลายมาเป็นการก่อเกิดถ้ำพญานาคอย่างที่เห็นในปัจจุบัน
เราต้องถามคุณเอก่อนดีกว่า เราจะเห็นหลังๆคุณเอจะมีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคเยอะมาก ความรู้สึกคุณที่มาที่นี่รู้สึกไงฮะ
เย็นทั้งที่ จริงๆแล้วตอนผมมาถึงอากาศร้อนมาก พอเข้ามาตรงนี้ มันเย็นสบายแล้วมันก็รู้สึกแบบ มันอยู่บ้านนะฮะ
ครับพี่เอ
คือคนที่นับถือพญานาคจะบอกอย่างนี้ว่า มันเป็นความอบอุ่นบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ย รู้สึกปลอดภัยในการบูชาในการศรัทธาแล้วก็ในการขอพรเพราะว่าพญานาคเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็นเทวดาที่คุ้มครองพระพุทธเจ้านะครับ
ซึ่งตัวคุณเอง อยู่ดีๆแล้วก็เป็นดารานักแสดงที่เล่นหนังเล่นละครเยอะมาก ทำไมอยู่ดีๆมามีความเชื่อและความศรัทธาในพญานาคฮะ
อย่างที่คุณมดดำทราบผมเคยเขียนหนังสือนะครับสักยะ บรรพบุรุษพระพุทธเจ้ามาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วแล้วหลังจากนั้นก็มันก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆในชีวิตจน ได้เขียนภาพพญานาค2 องค์ที่มีคนมาขอให้เขียนโดยที่แบบ พอเราเขียนเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็ไม่เอาภาพนี้เขาบอกว่าภาพนี้จะเดินทางไปแล้วก็จะทำให้เราคอนเนคกับพญานาคได้ทุกตระกูล
ปาฏิหาริย์ที่ทำให้คุณเชื่อว่าพญานาคมีจริงคืออะไรฮะ
ครับคือเป็นเรื่องแปลกที่ตรงนี้คนที่เขามาขอให้วาดเนี่ยเราไม่รู้จักกันมาก่อนแต่เขาบอกว่าเขาปฏิบัติธรรมแล้วพญานาคมาเข้าฝัน แล้วก็บอกรายละเอียดว่าเราต้องเป็นคนวาดเท่านั้นแล้วก็ติดต่อผมมา
ฮะ
โดยที่ไม่ได้เป็นการว่าจ้างนะครับ
เขาบอกพญานาคเป็นคนบอกให้คุณเป็นคนวาดเท่านั้น
ใช่ ครับผมแล้วพอเราเขียนเสร็จเขาบอกว่าเขาไม่เอาภาพนี้เขารับไม่ได้เป็นแต่ว่าภาพนี้จะสื่อให้เกิดภาพอื่นต่อไป
ครับ
ผมก็งงเลยผมอ่ะแล้วยังไงต่อแล้วจะยิ่งได้
นั่นคือพญานาคที่คุณรู้จักมา
ใช่ครับ
เอาละฮะแต่แน่นอนเราได้เห็นตรงนี้นี่แค่หน้าถ้ำ
ฮะ
ครับ
หน้าถ้ำ
ครับ
ผู้ที่เนรมิตให้พื้นที่5 ไร่
ครับ
ในวัดมณีวงศ์เหมือนมีชีวิตวิจิตรแบบนี้แล้วเราไปหาหลวงพี่ต่อหรือพระครูปิยรัตนานุกูลวัดมณีวงศ์ฮะ โอ้โหนี่คือแบบว่า ประติมากรรมสวยงามมากเลยนะเนี่ย ในนี้ทั้งหมดเราจะเห็นเป็นพญานาค 1,000 องค์ถ้าสำเร็จแล้วนะฮะ
ใช่ครับ1,000 องค์ครับ
หมายถึงว่าตอนนี้เราอาจจะเสร็จสัก 40-50%
ครับ
ใช่ใช่ตอนนี้ก็ประมาณสัก 5-60%
50-60%
ประมาณนี้ครับยังมีอีกหลายองค์แต่มีจุดหนึ่งนะที่ทุกคนมาแล้วก็จะเกิดความตกอกตกใจสะพรึงกลัว
คืออะไรฮะ
ครับ
เหมือนกับว่าเขาเป็นงูตัวแรกของที่นี่
ที่ไหนฮะ
อยู่ที่ถ้ำนี้
ก็ที่เป็นงูสีดำ
ใช่ครับจะพาพี่มดดำไปดู
โอเคไปดูกันฮะ ซึ่งทุกวันนี้ไม่ใช่มีเฉพาะเป็นองค์อย่างนี้ องค์จริงๆก็ยังอยู่ยังมีอยู่
องค์จริงๆยังอยู่เลยไซส์ขนาดนี้เป็นแบบนี้เลยครับที่ทุกคนเห็น
อยู่ในถ้ำนี้ครับ
ก็เลยสร้างให้จริงๆแล้วอยู่ที่ต้นไม้ต้นใหญ่หลังวัด
อ๋อก็คือในบริเวณวัด
ยังอยู่เหรอฮะ
ยังอยู่ถ้าเดินไปอาจจะเจอครับ
แสดงว่าวังพญานาคตรงนี้ที่สร้างก็สร้างเพื่อเขา
สร้างเพื่อเขาด้วยแล้วก็จะมีเศษงูในการก่อสร้างที่ตายระหว่างก่อสร้างก็จะมี
มาอยู่ที่เนี่ย
อยู่ที่นี่ก็จะกระดูกเอาอะไรที่ตายไปเนี่ยก็จะมาใส่ไว้แต่ละองค์พญานาคแต่ละองค์แต่ละองค์
แล้วกล่าวกันว่าพญานาคตระกูลสีดำกัณหาโคตมะเนี่ยท่านจะมีหน้าที่เฝ้าสมบัติ
นี่คือจำลองมาเลย
อ๋อเหรอ
แล้วก็มีฤทธิ์มากมีจำนวนมากที่สุดด้วย
อ๋อ
อ๋อเหรอฮะ
ถึงว่าอยู่
กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
ครับสาธุเจริญพรครับ
และแน่นอนครับพระครูปิยรัตนานุกูลหรือหลวงพี่ต่อผู้ที่เป็นคน เนรมิตดีกว่า
ครับสาธุ
เนรมิตถ้ำแห่งนี้5 ไร่นะท่านเนาะ
5 ไร่5 ไร่ครับ
เฉพาะในถ้ำใน5 ไร่
ตัวถ้ำนี่2 ไร่ครับ
โอ้2 ไร่ ที่อื่นเนี่ยเขาจะสร้างองค์พญานาคเนี่ยหนึ่งองค์องค์ใหญ่ๆเลยแต่ทำไมที่นี่เนี่ยต้องสร้างพญานาคถึง 1,000 องค์ครับ
ที่หลวงพี่สร้างเยอะๆอยากให้นาคเนี่ย ได้รับบุญกุศล
อืม
ครับ
นะอยากได้รับบุญกุศลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้อง พูดย้อนลงไปว่าหลวงพี่ฝันเห็นก็เลยสร้างท่านขึ้นมาเมื่อย้อนลงไปสัก5 ปีที่แล้วโบสถ์เราไฟไหม้
อืม
นะครับโบสถ์เราไฟไหม้เราเพิ่งบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์เราเสร็จหลวงพี่เนี่ยเสียใจแล้วก็เลยตำหนิพญานาคด่าพญานาคแหละว่าถ้าเกิดมีจริงแล้วทำไมถึงปล่อยให้โบสถ์เราไฟไหม้ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดมีจริงอ่ะแน่จริงก็มาให้เต็มอย่ามาแบบนี้เราไม่เชื่อว่ามี นะครับแล้วรุ่งอีกวันหนึ่งมาเต็ม4 ห้องเลย
คืออะไรฮะ
เป็นรอยเต็ม4 ห้องเลยครับ ตกกลางคืนเราก็ฝันว่ามีชายชราคนหนึ่ง นะครับมาหาเรานะครับมาหาเราก็เป็นเหตุให้เราได้ จดจำในสิ่งที่เราไปเห็นมานะครับนั่นก็คือหมายความว่า ท่านพาเราไปเมืองเมืองหนึ่ง งามวิจิตรมากนะครับก็เลยรู้ว่าท่านเป็นพญานาคนะครับเราก็จำ ในสิ่งที่เราไปเห็นมานะครับ เพราะว่าตั้งใจไว้ไม่เกิน5ปีต้องสำเร็จทั้งหมดนะครับเพราะว่าข้างในนี้จะมีกษัตริย์พญานาคทั้ง12ตระกูลนะครับมีขุนพลทั้ง12พระองค์แล้วก็มีบริวาร 1,000 องค์นะครับไม่รวมหลานๆเหลนๆตัวน้อยๆ
ทุกวันนี้กลายเป็นคนเข้ามาที่นี่นะฮะ วันหนึ่ง 20,000 คน คือเขาบอกว่าส่วนใหญ่ที่เข้ามาเขารู้จากโซเชียลด้วยเพราะวัดไม่เคยประชาสัมพันธ์อะไร
ไม่เคยประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็วัดยังสร้างไม่เสร็จก็ไม่เปิดตัวนะครับเราก็ไม่เปิดตัว
กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับที่วันนี้ เรียกได้ว่า อนุโมทนาบุญกับพระคุณเจ้าด้วย ที่แบบว่าได้สร้าง ทุกอย่าง ขออนุโมทนาในการสร้างบุญครั้งนี้ด้วยครับ
สาธุสาธุอนุโมทนา
ครับหลวงพี่ต่อ